สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และ กลุ่มที่ชอบไอ้พลังงานที่ว่า ของมือสองครับ ของมือสองแต่ว่า ประสิทธิภาพไม่ใช่มือสองนะครับผม วันนี้นะผมก็จะพามา มา ติดตามไอ้ตัวที่ว่ากล่อง control ของ ปั๊ม submerse ของ เอ็ม เทค นะครับผม แล้วเรามาลงกับปั๊ม submerse ของยี่ห้อเจ้าอื่นนะครับผม ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ที่ผมถ่ายตัวอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นจะเป็นมวลน้ำที่มาออกจาก submerse นะครับ submerse ไอตัวเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับผม ตัวปั๊มมอเตอร์จะเป็น ปั๊ม submerse เจ็ดสิบสองโวลต์เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ แต่เรามาจับใส่กับ กล่องไอ้กล่องกล่อง control ของ เอ็ม เทค เป็น submerse นะครับ สี่สิบแปดโวลต์ เก้าร้อยวัตต์ ซึ่งมอเตอร์แต่ละตัวครับมันก็ใส่ด้วยกันได้ครับ กล่องตัวไหนก็ใส่ด้วยกันได้ครับ ต้องดูที่มอเตอร์ว่ามันรับไฟได้กี่โวลต์เป็นต้นไปนะครับ ว่า ดี ซี มันรับไฟ ไฟกี่โวลต์ เหมือนไอ้ปั๊มตัวนี้ที่ผมถ่ายให้ดูตอนนี้จะเป็นไดโว ไม่ใช่นะครับผม submerse ไอตัว เก้าสิบ โวลต์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ที่เขาต้องการนะครับ ไฟที่เขาต้องการ แต่กล่อง control ของเรานี้จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ถึง เก้าสิบ โวลต์ เก้าร้อย วัตต์นะครับผม นี่แหละผมทดลองแล้วนะครับ ทดลองหลังจากทดลองทดสอบระบบ ที่นาที่กระท่อมนะครับ ผมก็เอามาลงงานจริงนะครับ นี่ครับน้ำมวลน้ำที่เห็นนี่นะครับ น้ำออกคือเจ้าของสวนพอใจครับ ตอนแรกมารอบแรกที่ว่า น้ำไหลช้ามากครับ ที่ว่า ไอ เจ้าของสวนไปซื้อปั๊มเองครับ ที่ร้าน เป็นร้านจำหน่ายอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ติดตั้งนะครับผม ผมก็มาติดตั้งให้เขา ทางร้านเขาว่า ถ้าว่าน้ำไม่ไหล เอามาเปลี่ยนได้นะครับ พอไปเปลี่ยนนะครับลีลามากเลยครับ กว่าจะได้ครับ ผมต้องเสียเวลาไปครึ่งวันนะครับ ว่าตัวนี้เจ้าของสวนเขา ใจร้อนเกินครับ เป็นคนใจร้อน เป็นคุณอาผมนี่เองครับผม อันนี้ผมลงลง submerse ไปลงท่อไปนะครับ ประมาณ สี่สิบกว่าเมตรนะครับ แต่เป็นกล่องกล่อง control ของไอตัว สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวปั๊มเป็น เจ็ดสิบสอง แต่ว่าเราจับ กล่อง control ตัว สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อันนี้มวลน้ำตรงนี้ที่เห็นเนี่ย ปกติถ้าเป็นปั๊มไอตัวเดิมน้ำไม่เต็มขนาดนี้หรอกครับ ทั้งวันครับ คุณอาเขาว่าทั้งวันกว่าจะเต็มขนาดนี้ แต่ตอนนี้ผมใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงครับเนี่ยน้ำจะเต็มบ่อเขาแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำเราก็ไหลประมาณนี้นะครับเราไม่ได้ไม่ได้ ไอ ถือว่าเต็มท่อนะครับนิ้วสอง ตอนนี้เราเราเพิ่มมาเป็นนิ้วครึ่งนะครับนี่ไหลลงมาเอียงลงมา มวลน้ำมันก็เร็วถือว่าเร็วนะครับ เราดูมวลน้ำแรงดันดีด้วยนะครับตอนนี้เราดึงลงลงท่อไปหมดเลยครับตอนแรกเราลงท่อ ไปไม่ค่อยเยอะครับ ของของเก่าลงไปเยอะก็น้ำไหลนิดเดียวที่ผมเคยถ่ายทำให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ น้ำพุ่งดีครับเดี๋ยวเราดึงไอ้ตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับน้ำพุ่งดีครับตัวนี้ เนี่ย ทางร้านนั้นอ่ะเขาว่าน้ำ น้ำออกแค่นี้โอเคแล้วแต่ว่าก็เห็นก็ไม่เห็นของผมครับนี่ แรงดันดีครับนี่ แค่เราบีบบีบนิดเดียวมันพุ่งเลยครับนี่ อันนี้ขนาดลงลึกไปเกือบ สี่สิบ สี่สิบหกเมตรประมาณนั้นนะครับคูณไปครับไอ้เก้าท่อนครับท่อมีทั้งหมดเก้าท่อน นี่ครับอันนี้ผมปิดนิดเดียวครับ ถ้าเราไปเราใส่สามทับสี่แล้วครับนี่ ถ้าว่าเอาเหมือนกับท่อสี่หุนประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเทสเทสดู นี่ครับ รูรูรูท่อตัวนี้อยู่ประมาณ สามทับสี่ประมาณนี้แหละครับนี่ เดี๋ยวเราปิดให้ดูครับ นี่การลดท่อครับนี่ เนี่ยพุ่งสูงกว่าเยอะกว่าเยอะมือแรงดันเขาได้ครับนี่ นี่ครับยังสูงครับนี่ อันนี้ขนาดลงลึกแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราปิดให้ดูนะครับนี่ กดลงเลยพี่ นั่นแหละ น้ำก็เป็นไปเต็มที่ครับ แป๊บเดียวครับ เป็นกล่องราคาถูกครับแต่ว่า ประสิทธิภาพนี้ไม่ถูกนะครับผม นี่ครับแผงที่เห็นก็จะเป็นแผงอะมอฟัสเหมือนเดิมครับเราสายอะมอฟัสอยู่แล้ว โพลีโมโนเราก็เราก็ติดตั้งเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นสำหรับ มือสมัครเล่นเขาเล่นกันครับ <laughs> พูดพูดง่ายๆแต่ว่าโพลีโมโนนี้ สำหรับคนทุนงบงบงบเยอะครับ เรางบน้อยนะเอาแค่นี้พอครับ หกแผงนี้ แผงละหกร้อยหกร้อยห้าสิบบาท หกแผงก็ปาไปหกสามพันสองเท่านั้นแหละครับ เมื่อกับเราได้แผงโพลีโมโนไปแผงเดียวเท่านั้นแหละครับ <laughs> ถ้าว่าถ้าหากว่าเรา ไอเอาตังค์ซื้อแผงมาลงนี้ทั้งหมดครับถ้าว่าซื้อแผงตัวนั้นมันตกไปแผงละสามพันกว่าบาทเงี้ย เราได้ตัวนี้ เกือบสิบสองแผงเลยนะครับผมหรือว่าสิบแปดแผงไปเลยนะครับ แผงยิ่งเยอะยิ่งดีครับตัวนี้เขาชอบเก้าร้อยวัตต์อยู่แล้ว นี่ครับน้ำเต็มแป๊บเดียวครับครึ่งชั่วโมงภายในครึ่งชั่วโมงก็น้ำเต็มบ่อหรือว่าเยอะ มวลน้ำก็เยอะนะครับเพราะว่าเป็นน้ำบาดาล นี่ครับก่อนเรา เป็นน้ำบาดาลเราก็ต้องกักน้ำไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เขาส่งน้ำไปตามท่อครับนู่นครับ นู่นครับอันนี้คือคุณคุณอาก็ทำนะครับ ผมก็ยังเอะใจทำไมปั๊มตัวนั้นมันไม่ทำงานไอ้น้ำไหลช้าเหลือเกิน พอผมเอะใจผมก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจปกติผมทำบาดาลมาไอ้พวกซัมเมอร์มาน้ำไม่ค่อยมันไม่ได้ไหลช้าอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยยกขึ้นมาดูครับโอ้โหครับใบพัดแตกหมดเลยครับข้างใน มีหน้าทางร้านเขาว่า ไอ้ ทางร้านเขาว่าไอ้ถ้าว่าน้ำไม่ไหลเอามาเปลี่ยนได้ครับว่างี้ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้แต่ปั๊มครับได้แต่ตัวมอเตอร์ ปั๊มแต่ว่ากล่อง control นี่นะครับ ดูครับ control ยังอยู่ครับนี่ผมไม่ได้ต่อนะครับนี่ นี่ครับ ยี่ห้อเขาดีอยู่แต่ว่าเจ้าของร้านมันไม่คือเจ้าของร้านเขาไม่ ก็ไม่ไอเขาเรียกอะไร ไม่มีสัจจะในของการค้าขายครับนี่ นี่ครับ โวลต์ที่เขาต้องการที่เจ็ดสิบสองโวลต์ครับ เราต่ออนุกรม หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ ร้อยแต่ว่าเราอนุกรมได้สองแผง ถ้าสองแผงแค่อนุกรมมันร้อยหกสิบกว่าโวลต์ มันก็ว่าขึ้นมา พี ห้าสิบเอ็ด คือแรงดันเกินนะครับ พอเราขนานกันปุ๊บ มาขึ้นมา พี แอล พี แอล อย่างเดียวครับ พี แอล คือไม่มีแดดไม่มีไฟเข้าไฟเข้าไม่ถึง ของเกณฑ์ของมันครับนี่ ผมก็เลยสรรหานะครับ เนี่ยเขียนไว้ดิบดีครับหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ หรือกล่องตัวนี้เสียด้วยก็ไม่รู้ครับเพราะว่า ผม test ไปมันขึ้นมา พี สี่สิบแปด พี สี่สิบแปด อย่างเดียวครับ ผมก็เลยต้องสรรหากล่องมาลงครับ ที่ว่าทดลองทดสอบให้ดูแล้วนะครับที่ที่นากระท่อมนาปลายนาของผมนะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับผม นี่ครับ กล่องตัวนี้ครับนิดเดียวครับ เห็นเล็กๆนี้ครับแรงนะครับ <laughs> นี่ผมเปิดน้ำอยู่เนี่ยดันน้ำอย่างลึกลึกเกือบกี่เมตรนี่ สี่สิบแปดเมตรประมาณนั้นนะเกือบสามสอง สามสิบสองประมาณนี้แหละครับ หนึ่งท่อนก็สี่เมตรเนาะคูณไปนะครับ มีทั้งหมดเก้าท่อนลงไปครับ เก้าท่อนสิบท่อนครับเพราะว่าเราต่อเอานิ้วครึ่งมาลงด้วยครับตัวนี้เพราะว่าปั๊มตัวนี้มัน น้ำออกนิ้วครึ่ง ทีนี้ทางเจ้าของสวนเขามี ไอ้ท่อนิ้วสองอยู่แล้วเลยลดเป็นนิ้วสองขึ้นมายาวเลยทีนี้ ลงนิ้วครึ่งไปแค่แค่สองเมตรเองครับนอกนั้นก็นิ้วสองหมดเลย ตอนแรกผมว่าจะเอานิ้วครึ่งยาวเลยแต่ว่าเจ้าของสวนก็ว่ามีมีตังซื้อท่อครับเลยเอาท่อเดิมดีกว่า เนี่ยครับเนี่ยคันนี้ครับสองสายนี่ดำแดง ดำแดงนี่ก็แดงก็เป็นบวกตัวนี้เป็นลบ นะฮะซื้อได้เท่าตรงนี้ครับใน Lazada เยอะๆครับ ราคาอยู่ที่แค่แปดร้อยกว่าบาทแล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่เราซื้อได้ ถามว่าร้อนไหมตอนนี้ครับ ก็ปกติครับมันก็อุณหภูมิภายนอกก็เท่าๆกัน ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ จับได้ครับไม่ช็อตเพราะว่ามันเขาซีลมาเต็มเต็มหมดแล้วครับกันน้ำได้ด้วย ข้อดีของมัน นี่ครับนี่สามสายเนี่ย เราไม่ได้เน้นครับเราจำสายตัวไหนออกน้ำแรงๆแล้วก็เอาตัวนั้นครับ เนี่ย ดำเงินอะไร W นี้เราไม่ได้สนใจ W U อะไรนี้นะครับจับใส่จับใส่ก็ ขอให้น้ำมันไหลแรงๆขนาดนั้นเอง กันฟ้าลงเราก็ทำงี้ครับ เนี่ยกันฟ้าลงคือเรากันเข้าเข้าบอร์ดนะครับเราไม่ได้กันจากแผง แต่ของเก่าเขาก็ต่อคือจากแผงนะครับเอาแผงมันใส่บน ใส่บนในล่างก็ได้แต่ว่าแต่เขาเอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวจากแผงไว้บนคือกันไม่ให้เหมือนกับ กันไม่ให้ไฟมัน กระชาก แผงแตกแผงเสียมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจแล้วแต่สะดวกของแต่ละแต่ละคนครับแต่ผมจับอย่างนี้ครับ จับกันไฟ ลัดวงจรในระบบ ในแผง ในแผงก็อย่างนี้ครับตอบแบบง่ายๆครับ แล้วแต่คนเข้าใจกันนะครับนี่ คุณอาลงทุนไปครับหมื่นสาม หมื่นสามแถม กล่องเสียไออุปกรณ์ของเขาใช้งานไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ คุณอาหัวเสียครับจับทบของทิ้งเลยครับเพราะว่าใจเย็นๆนะครับ <laughs> ร้านที่ว่า ไอ ไม่รับเคลมแล้วก็นี่ครับปัญหาในเข้าอย่างนี้เลยครับที่ว่าผมอยากให้ แต่ละท่านเวลาซื้อของครับซื้อในร้านที่ว่าเขาติดตั้งจริงๆครับทำจริงครับ แล้วก็รับประกันจริงๆนะครับไม่ใช่ว่า พอเราเอามาแล้ว เขาไม่ยอม ไม่ยอมไอ เปลี่ยนให้เรานะครับตอนแรกผมว่ารับเปลี่ยนรับเปลี่ยนพอมาจริงครับโอ้โห ผมว่ามันต่อไม่ได้เขายกแผงมือมามือหนึ่งมาเลยครับสามแผง รวมกันแล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ สามแผงโพลีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์จริงครับ เขาตากแดดแดดจ้าๆเขาว่าตากแดดก่อนเดี๋ยวให้มันแดดให้มันชัดแดดก่อนครับว่าโอ้พูดออกมาได้ไงครับ ผมงงเหมือนกันครับผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ยินนะครับ พอมาเสียบดูครับ บ้าไปอีกว่าแรงดันเกินไฟเกินครับว่า เพราะว่ามันมันไม่เกินหรอกไอ ตัวมอไอตัว control เนี้ยมันต้องการไฟถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ผมว่างี้ เขาว่าอู้แรงดันเกินแรงดันเกินเขาว่าเขาเถียงผมอีกบอกเอ้าแล้วแต่ครับ แต่สบายใจเขาว่าเขาต้องการขายของอยู่แล้วเราไม่ได้เราต้องการใช้งานครับเราไม่ได้ต้องการ ของดีมากเกินไปนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับหลังเล็กๆเนี่ยน้ำไหลนู่นครับ จะเต็มบ่อแล้วนุ่น ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านเกาะตรวจ ตำบลตรวจ อำเภอศรีรงจังหวัดสุรินทร์นะครับผม เรามารอบนี้ก็รอบที่สี่แล้วครับ <laughs> รอบแรกเรามาทดสอบกับไอ้ตัวนี้กับแผงไอ้อะมอฟัสเนี่ยครับ มันก็ขึ้นมา พี แอล บ้าง พออนุกรมก็แรงดันเกินบ้างอย่างงี้นะครับบางบางทางบางบางบางครั้งก็ขึ้นมา พี สี่สิบแปด มีมีน้ำบ้างอะไรโอ้สารพัด มา พี สี่สิบสาม ก็ สายขาดในอะไรประมาณนี้ผมดูสายมันไม่ขาดสักตัวครับ สายตรงนี้ถ้าว่า พี สี่สาม พี สี่สาม จะขึ้นสายพวกนี้จะขาดในเราต้องเช็คให้ดูตรงนี้ครับ เนี่ยเราดูโวลต์ครับวิธีเช็คโวลต์ว่า มันเป็นไฟ เอ ซี ครับไฟ เอ ซี ออกมาตัวนี้เป็นสามเฟสไฟ เอ ซี ครับตัวนี้ จับเสียบเลยนี่ สายไหนก็ได้ครับนี่มันขึ้นมาครับนี่ เอ ซี ยี่สิบหกโวลต์ครับนี่ นี่คือที่เขาใช้งานตอนนี้นะครับ เนี่ยอีกสายหนึ่งมักเจ้านี้ก็ได้สายไหนก็ได้มันเป็นสามเฟสอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ขึ้นมายี่สิบเก้า สามสิบโวลต์ตัวนี้ก็ขึ้นเดี๋ยวจิ้มทางนี้เลย นี่ก็เท่ากันครับนี่มันเท่ากัน นี่ผมจิ้มฝั่งนี้แล้ว มันแต่ตรงไฟ ดี ซี แล้วก็ปรับมาเป็น ดี ซี ดี ซี ปุ๊บนี่มันขึ้นมา ดี ซี แล้ว แล้วก็จิ้มจากแผงให้ดูครับ <coughs> จากแผงจิ้มไปเลยครับปุ๊บนี่ ตอนนี้ขึ้นหกสิบห้าโวลต์ครับ เนี่ยคันนี้เองครับ อันนี้ไฟ ดี ซี อันนี้จะเป็นไฟ ดี ซี สองสายนี้ไฟ ดี ซี อีกสามสายนี้เป็นไฟ เอ ซี แต่ว่า เป็นสามเฟสแค่นั้นเองครับ ถ้าเราอยากให้ไฟเสถียรหน่อยก็ อนุกรมทั้งหมดเลยครับ <laughs> เป็นไฮโวลต์เลยครับแล้วก็เอาตัวเชื่อมมาเสียบใช้งานได้เลยครับตัวนี้ มันคงว่าเอาทำไมไม่เอาตัวเชื่อมเลยมันต้องเอาแบตเตอรี่เขาเล่นแบตเตอรี่ครับ จับช็อตไอตัวตัวไดซัมเมอร์ตัวที่ มีกล่องตัวนี้อยู่ข้างในเขาจับจับช็อตดูมันช็อตเสียว่าเสียแล้วว่างี้เขาไม่เชื่อผม ร้านนี้ ไม่ไกลครับผมอยู่ศรีรงกะไอ้ร้านนี้อยู่ชิดชิดศรีรงก็ทางปรางกูครับ เป็นร้านจากปรางกูนะครับผมอันนี้คือผมเพิ่งเปิดเปิดว่าบอกว่าร้านมาจากที่ไหนนะครับ ร้านที่ผมแนะนำก็มีก็ร้านอัตชาโซลาเซลสนนทาบครับผม แล้วก็อีกเจ้าก็เป็นช่างดำบุรีรัมย์ที่ผมเคยไปซื้อของกับกับแกนะครับ <coughs> ร้านที่แนะนำนำผมดีก็สองร้านนี้นะครับที่เขาแนะนำดีมาก คือเขาไม่หวงวิชาครับก็บอกว่าเออ เราต่อกับตัวนี้แผงตัวนี้ปั๊มตัวนี้ น้ำออกยังไงเขาแนะนำดีมากเลยครับนี่ครับที่ผม ไปซื้อของเขามา เดี๋ยวว่าผมโปรโมทร้านผมว่าผมไม่ได้โปรโมทคือผมซื้อจริงครับใช้การกับให้ลูกค้าจริงครับ นี่ให้ดูแผงครับนี่แผงเอามาฟัดจริงๆครับ นี่เลยครับ โวลต์เขาประมาณนี้ครับผม เนี่ย นู่นน้ำเพราะว่าผมทำจุดไหนน้ำไม่ออกหรือว่า บางท่านก็ลงชาร์จเบ็ดชาร์จอะไรเงี้ยผม ถ้าว่าไม่ออกหรือว่ามันทำงานไม่ ไม่ได้จริงผมก็ต้องทำให้มันได้นะครับนี่ ติดตามให้มันได้ ถ้าว่า เราลงยูทูบแล้วเรา ทำไม่ได้จริงนี่คืออายเขาครับผม คนเขาก็ว่าเราได้ครับผมปากต่อปากนี้เร็วกว่า Facebook นะครับผม <laughs> เนี่ยแต่ว่าเรานี่ทำนี่ครับนี่ปลั๊กนี่ เอาไว้ให้ คนอาในสวนเขาอยู่ในสวนเนี่ยเขามี ตัวชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ แล้วก็จ้ำเข้ากับไอ้ตรงหกสิบห้าโวลต์นั้นเลยได้เลยครับตรงนี้ทำปลั๊กไว้เลย เราเสียบชาร์จ แบตเตอรี่โทรศัพท์ก็ได้ชาร์จแบตสิบสองโวลต์ไว้ฉีดพ่นยาก็ได้เนี่ยข้อดีนะของเอามาฟัด แผงราคาถูกแต่ปั๊มไม่ถูกครับปั๊มแพง <coughs> ถ้าว่า ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็ แนะนำเอ่ยสอบถามได้นะครับผมผมก็ไม่ห่วงวิชานะครับผมก็อยากให้ ชาวเกษตรของเรานี่ ใช้ของถูกๆครับถูกๆก็ได้ว่าประสิทธิภาพมีถูกครับผมนี่ นี่ครับน้ำไหล ไหลพุ่งแรง เดี๋ยวเราลอง ซูมไปข้างบนครับ ให้มันขึ้นสูงไปเลยครับนี่ นี่ดูครับอันนี้ขึ้นสูงจากแทงแล้วครับ นู่นครับ ยังสูงไปได้อีกครับนี่ แล้วแต่อยากได้สูงขนาดไหน ถ้าเราอยากดันดันน้ำให้มันเป็นกิโลแล้วก็ขึ้นตัวนี้ถึงสูง สูงถึงระดับของมันแล้วก็เราทำเป็น เอ สี่สิบห้าองศายงลงไปงี้ไปนู่นครับ ดันไปเป็นกิโลครับ ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ตัวแดงอยู่แล้วครับ ดูครับมวลน้ำน้ำไหลไหลเร็วครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้ครับลืมบอก ตัวนี้ถ้าว่าสายขาดในเหมือนกันขาดขาดในปุ๊บ เขาจะไม่ทำงานนะครับเปิดปุ๊บมันตึ๊ดตึ๊ดแล้วมันก็ไม่ทำงานเหมือนกันมัน มันก็เหมือนกับไอ้กล่องตัวนี้เหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วก็ ไอ้ก่อนสตาร์ทไอ้ตอนที่เราปิดเครื่องแล้วเปิดปิดใหม่เนี่ยมันจะไม่ทำงานเลยมันต้องให้คาปาตัวนี้หมดไฟจริงๆแล้วค่อยให้มันเราเปิดอีกอีกรอบหนึ่งมันถึงจะทำงานผมเปิดดูแล้วครับ โอเคครับผมวิโรจน์ โมดิฟายก็แนะนำ ทุกท่าน เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะครับ หรือพี่ๆที่สนใจพลังงานฟรีครับนี่ พลังงานราคาถูกแล้วก็ประสิทธิภาพไม่ถูกนะครับนี่ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจหรือว่าติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมมีส่วนร่วมในการทำคลิปนะครับผม ถ้าว่าชอบหรือว่า ถ้าชอบชอบมากก็กดถูกใจนะครับ ช่วยถูกใจ เพราะว่า ยิ่งเราถูกใจหรือกดแชร์ไปเนี่ยนะครับ เมื่อกับเราแชร์ประสบการณ์ของผมนี่แหละ ให้กับพี่ๆบางท่านที่เขาเปิดหาผมเหมือนกันแต่หาไม่เจอครับบางนี้ เราก็กดแชร์ไปให้หลายๆท่านได้เห็น ว่าของมือสองครับ มือสองแต่ว่าประสิทธิภาพไม่ใช่มือสองนะครับผม โอเคครับผมวิโรจน์ โมดิฟายก็นำเสนอไปทางนี้ครับผม สวัสดีครับ